สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนเลยนะคะ ดิฉันอาจารย์ภัทรพันธ์มณีแดงหรืออาจารย์อาร์มนะคะ สำหรับสมรรถนะรายวิชาระดับปวช 2 สาขาเมคคาทรอนิกส์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 วิชาด้วยกันนะคะ วิชาแรกนะคะ คือวิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ วิชานี้นักศึกษาของเราจะได้เขียนโปรแกรมนะคะ ภาษา C นะคะ รวมถึงไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะ นักศึกษาจะได้ต่อวงจรนะคะ ควบคุมระบบ Input Output นะคะ และก็วิชาที่ 2 นะคะ วิชาเขียนแบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ในงานเมคคาทรอนิกส์นะคะ วิชานี้นักศึกษาของเราจะได้เขียนแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ วงจรไฟฟ้านะคะ รวมถึงพื้นฐานระบบนิวเมติกด้วยนะคะ และที่สำคัญนักศึกษาของเราก็จะได้ฝึกออกแบบลายวงจรนะคะ ก็คือลายวงจร PCB นั่นเองนะคะ และวิชาที่ 3 นะคะ วิชา Programmable Logic Control นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าวิชา PLC นะคะสำหรับวิชานี้นะคะก็จะเป็นวิชาเขียนโปรแกรมควบคุมชุดฝึกระบบอัตโนมัตินะคะทางวิทยาลัยของเรานะคะก็จะมีชุดฝึก PLC นะคะ เป็นชุดฝึกที่ให้นักศึกษาได้ลองฝึกเขียนนะคะ ก็จะมีการเขียนควบคุมระบบ Input Output นะคะ ควบคุมเซ็นเซอร์มอเตอร์นะคะ ซึ่งวิชานี้จะมีความสำคัญมากนะคะในงานเมคคาทรอนิกส์นักศึกษาของเราจะมีพื้นฐานเพื่อไปเรียนต่อระดับปวสนะคะ และมีความสำคัญมากในงานอุตสาหกรรมค่ะสำหรับสมรรถนะรายวิชาระดับปวช 2 ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Premiumbeat.com.